กิน นะครับยังนั่ง drink แอลกอฮอล์กันอยู่ หลังจากก่อนนอนดื่มเข้าไปหนึ่งซองปรากฏว่าตื่นมาปุ๊บหน้ามันสว่างทันที นี่เป็นไงพวกเราครับนี่แค่คืนเดียวนะนี่แค่คืนเดียวนะ นะครับ อ่า นะครับเพื่อนผมไม่เคยทำเครือข่ายเลยอ่ะ คิดดูแล้วกันเมื่อวานนี่พาเพื่อนมาอีกคนหนึ่งมาซื้อของอ่ะแสดงมาซื้อ Cella-D เป็นสิบสิบกล่องเลยอ่ะ นั่นแสดงว่าวันนี้สินค้าของแซฟแปดมันขายด้วยตัวเองได้ใช่หรือไม่ใช่ ถูกไหมมันขายด้วยตัวเองได้ ดังนั้นหน้าที่เราคือทำยังไงก็ได้ให้สินค้าของเราแบบไปถึงปากผู้มุ่งหวังของเราให้ได้แค่นั้นเอง ดีไหมครับแบบนี้อ่า Cella-D หนึ่งกล่องนะครับราคา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับมีทั้งหมดสิบซองนะครับซื้อมาชงกับน้ำเย็นทานก่อนนอนก็ได้หรือก่อนอาหารเช้าก็ได้ก็จะเห็นผลเร็วมากนะครับเคสนี้นะครับก็เป็นหนึ่งเคสที่ทำให้ Cella-D ของเราขายดิบขายดีมีเทน้ำเทท่าคุณอุ้ยใช่ไหมคุณอุ้ยนี่ส่งรูปปัจจุบันมาแล้วด้วยนี่เป็นไงหลายคนถามหาว่าทำ retouch โอเคไหม ดูดิดูตัวจริงดิครับว่าเป็นยังไงนี่เพิ่งส่งมาเมื่อเช้านี่เอง นะครับ คุณอุ้ยเป็นไงครับ คุณอุ้ยยืนยันใช่ไหมครับว่าดีมากคุณอุ้ยทานไปกี่วันแล้วครับคุณอุ้ยครับ คุณอุ้ย อยู่ไหมอยู่ไหมอยู่ไหม อ่า เพิ่งถ่ายเมื่อกี้นี้เลยใช่ไหมฮะ โอ้โหสุดยอดสุดยอดสุดยอดกินไปห้าวันคุณอุ้ยทานมากี่ซองครับคุณอุ้ยครับ ทานมาแล้วกี่ซอง อย่าบอกนะวันละซอง อ๋อโอเคโอเค อันนี้คือคุณอุ้ยทานวันละสี่ซอง ทุกเวลาทุกเวลา ก่อนอาหารนี่ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาอ่าอ่าโอเคโอเคโอ้โหส่งมากันใหญ่เลยนะครับแสดงว่าวันนี้สินค้าของเราตัวนี้ดีมากอ่านอกจากจะมีในส่วนของตัว Cella-D แล้วนะครับ
Seeing eyes of mine, what do you feel beside? I don't know where we're gonna fly like you did sometimes. Seeing eyes of mine. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll try and to fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll change it, change it. Seeing eyes of mine, you see, there are no trees inside of me. In this desert, I can look at you.